สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะนภาเอาน้องนิกนะคะ มาอยู่บ้านตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แล้วทีนี้นภาก็ฉีดวัคซีนให้นะคะ เอาไปฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้านะคะ ให้คุณหมอเข้ามาฉีดให้ที่บ้านเลยนะคะ ก็ดีอยู่นะคะ อำนวยความสะดวกให้เพราะว่านิกเขาไม่ยอมไปนะคะเขาโดนเพื่อนนะคะ เพื่อนข้างเคียงนะคะกัดนะคะ นิกเอาขาเอาเอาเอาตรงนี้ให้ ให้ให้ท่านผู้ชมดูสิลูกเจ็บไหมเนี่ย ตรงนี้น่ะ นะคะ ได้แผลแล้วนะคะ โอ้ ได้แผลหนูเจ็บมากใช่ไหมลูกบวม นะคุณหมอก็ฉีดอ่าพิษสุนัขบ้าให้อย่ากลัว ไม่เอานะลูก ไป เขาไม่ทำอะไรนะคะ นอนทั้งวันนะคะ อันนี้ก็เป็นสายน้ำเกลือนะคะ ที่คุณหมอให้มาชั่วคราวนะคะนภาก็ไม่มีเวลาไปซื้อสร้อย สวยๆนะคะ มา ใส่ให้เขานะคะ ก็ผูกอันนี้ไว้ก่อนนะคะ เผื่อ คนข้างเคียงหรือว่าคนที่พบเห็นนะคะ ก็จะได้มีความมั่นใจจะได้ไม่กลัวน้องเขามาก แม่ใส่สร้อยสวยให้หนูนะลูกนะ ใส่สร้อยสวย สร้อยสวยนะคะ สร้อยสวยเจ็บไหม เจ็บไหม เมื่อวานนะคะ กลับมาจากที่บ้านนะคะ กลับมาจากที่ทำงานนะคะ มาถึงบ้านนะคะนภาก็มีอาหารนะคะ พวกกระดูกหมูนะคะ ที่ ร้านอาหารนะคะเขาเอาให้นะคะ ก็กระดูกหมูเนื้อหมูนะคะ ก็กินใหญ่เลยนะคะ แบบไม่เคยพบเคยเจอนะคะ วันนี้ก็เลยไม่กินเลยนะคะ กินจนเอิ่มเต็มที่หรือไม่ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็อาจจะเป็นแบบปวดนะคะ ปวดแผลที่เพื่อนเขากัดนะคะ เจ็บมากไหมลูก อันนี้นะคะ นภาก็ได้ยาแก้อักเสบมาให้นะคะ แล้วนี่ก็ เป็น วัคซีนนะคะ พิษสุนัขบ้านะคะของน้องนิกสุดหล่อ นะคะ ทำไมต้องเหงาทั้งวันล่ะลูก ไม่สมกับคิดถึงแม่เลย นอนเฝ้าน่ะ นอนเฝ้าแม่ทั้งวัน หรือว่าหนูจะกลับไปอยู่ที่เดิมลูก กลับไปอยู่ที่เดิมไหม ไปไหมลูก เจ็บไหมขาไหนขอดูสิ เจ็บไหมเนี่ย เจ็บตรงนี้ไหม อุ้ยน่ะ ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ เจ็บมากเหรอ ทำไมตาของขวางน่ะ เห็นไหมเนี่ย ไม่มีใครเขารักหนูนะลูกนะ ไม่มีใครเขาเอ็นดูหนูนะ ทำไมหนูต้องเป็นอย่างนั้นล่ะลูก หนูเจ็บแผลเหรอลูก อืม ทำสมกับคิดถึงแม่หน่อยสิแล้วจะมากัดแม่ได้ไงลูก นะคะเขาก็เลียแผลเขานะคะขาเขาบวมนะคะเดินไม่ได้เลยนะคะ ก็ เจ้าถิ่นนะคะที่บ้านนะคะเจ้าถิ่นก็คือไอ้ทองนะคะกับนิลยานะคะ อ่ามาลุมกัดเขานะคะ ก็น่าสงสารไม่กล้าออกนอกบ้านเลยนะคะก็คงปวดฉี่นะคะแต่เขาก็ไม่ฉี่นะคะ ก็อดกลั้นนะคะตอนเช้าก็ไปฉี่มาแล้วนะคะวันนี้ก็นอนนะคะ คงเจ็บแผลเลียแผลอยู่ ทอง ทองเอ้ยอยู่ไหนล่ะ ทีหลังอย่าทำนะอย่าทำเพื่อนนะเข้ามาอยู่เป็นมิตรด้วยนะคะนภาก็ นะคะไม่มีอะไรมากนะคะก็ดูแลเขานะคะ อ่าพยายามดูแลเขาให้ดีที่สุดนะคะจากว่า มาหวัดดีท่านผู้ชมนะลูกนะกลัวเอาด้วยไหมลูก กลัวกลัวด้วยไหมกลัวครับสวัสดีครับนะคะกลัวก็อยากเป็นมิตรกับเขานะคะแต่ไอ สุดหล่อนะคะนี่สุดหล่อนะคะก็ เขาก็ตื่นนะคะตื่นตระหนกสถานที่นะคะ แล้วก็ไม่ไว้วางใจใครทั้งสิ้นนะคะแม้แต่นภานะคะก็คิดว่าเราจะเอาเขามาทำอะไรนะคะ อันนี้ก็เป็น นะคะกิจกรรมที่หลังจากที่ นะคะเอาน้องเข้ามานะคะนภาก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ